สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรายังอยู่ที่เลขโจทย์การหารนะคะ วันสุดท้ายแล้วนะ สัปดาห์หน้าเราขึ้นเรื่องใหม่อ่ามาดูโจทย์ข้อแรกกันนะคะ กระดาษสี สี่พันห้า แผ่น จัดเป็นห่อห่อละเท่าเท่ากัน ได้ทั้งหมด แปด ห่อ จะได้กระดาษสีห่อละกี่แผ่นและเหลือกระดาษสีกี่แผ่น สิ่งที่โจทย์ถามคือ จะได้กระดาษสีห่อละกี่แผ่น แล้วก็เหลือกี่แผ่น นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ส่วนสิ่งที่โจทย์ให้มาคือ นี่คือกระดาษสีทั้งหมดมีอยู่ สี่พันห้า แผ่น และแบ่งออกเป็นห่อห่อละเท่าๆกัน นักเรียนเห็นอะไรในประโยคไหมคะ นักเรียนเห็นคำอะไรไหมคะ คุ้นๆค่ะ ถ้านักเรียนเจอว่าแบ่งออกมาห่อละเท่าๆกัน แถวละเท่าๆกัน ใส่กล่องกล่องละเท่าๆกัน ใส่ถุงถุงละเท่าๆกัน การแบ่งออกมาทีละเท่าๆกัน ทำได้วิธีเดียวคือวิธีการหารนะคะอ่ามาดูกันนะคะ ว่าเราจะทำอย่างไรต่อเตรียมหยิบสมุดเลยค่ะเด็กๆ วันนี้วันที่สิบเก้านะคะสิบเก้าพอจุดยอจุด วันนี้เราทำหน้า สี่สิบหก ก่อนอื่นนักเรียนก็ต้องเขียน ปรอะประ ยอ โอ คอโย สออะ ยอ สัน ลออะ กอ สอนอกรัน ลัก ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ตัวตั้งก็คือ สี่พันห้า นะ หาร หารกับ แปด นะคะ เท่ากับ มันจะเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ มันต้องมีเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วครูหยิบไม้บรรทัดมา นักเรียนก็หยิบไม้บรรทัดทำตามครูนะคะ อ่า เราก็เขียนไปตามโจทย์เลย กระดาษสี โจทย์เขาให้มายังไงเราก็เขียนไปอย่างนั้นค่ะนักเรียน กระดาษสี สี่พันห้า หน่วยเป็นแผ่นใช่ไหมคะ เขาให้หน่วยมาเป็นแผ่น เราก็ต้องเขียนหน่วยให้ถูกต้องนะคะ อ่ะ เสร็จบรรทัดต่อไป โจทย์เขาบอกว่าจัดเป็นห่อ เราก็เขียนไปเลยค่ะ เราก็เขียนตาม จออะดอจัด ปอเอะนอเป็น หออหอ ไม้เอกหอ หออหอ ไม้เอกหอ หอละเท่าเท่ากัน เท่าเท่ากันแปดห่อ อ่าหน่วยตรงนี้จะมาเขียนเป็นแผ่นไม่ได้แล้วนะคะนักเรียนต้องดูนะคะ หน่วยในโจทย์เขาว่ายังไงเราก็ต้องเขียนตามนั้นนะคะ บรรทัดต่อไปจะได้ เอาประโยคสัญลักษณ์ลงมาเลยค่ะ สี่พันห้า หาร แปด มันจะเป็นคำตอบได้ก็คือเราจะต้องมาตั้งทด หารสั้นตรงนี้นะคะ นักเรียนจะต้องมีตรงนี้ด้วยครูจะได้รู้ว่านักเรียนได้คำตอบมาได้อย่างไร ถ้านักเรียนไม่มีตรงนี้คะแนนตรงนี้มันก็จะหายไปนะคะ อ่ะการหารต้องไล่จากตัวแรกไปทีละตัวตอนนี้จะกลายเป็นแปดหารสี่สิบแนวคิดคือแปดคูณกับอะไรได้สี่มีไหมคะนักเรียน ไม่มีเพราะว่าแปดคูณหนึ่งก็ได้แปดมันเกินสี่ไปแล้วเมื่อไม่มีเราใส่อะไรคะ ใส่ศูนย์ตอนนี้จะกลายเป็นแปดหารสี่สิบแนวคิดคือแปดคูณกับอะไรได้ไม่เกินสี่สิบท่องสูตรคูณแม่แปดค่ะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบ ได้มาห้านิ้วก็ใส่ไปเลยอ่ะเปิดมา ตอนนี้สองตัวข้างหน้านี่ไม่เกี่ยวแล้วนะคะไม่เกี่ยวเลยตอนนี้จะกลายเป็นแปดหารศูนย์ถ้าเจอแบบนี้รู้เลยว่าใส่ ศูนย์ง่ายมากนะคะอ่ะตอนนี้สามตัวข้างหน้าไม่เกี่ยวแล้วนะสามตัวข้างหน้าไม่เกี่ยวแล้ว มันจะกลายเป็นแปดหารห้าแนวคิดคือแปดคูณกับอะไรได้ไม่เกินห้า นะคะ มีไหมแปดคูณกับอะไรได้ห้ามีไหม ไม่มีเพราะว่าแปดคูณหนึ่งก็ได้แปดแล้วมันเกินห้าไปแล้วเมื่อไม่มีใส่อะไร เมื่อไม่มีใส่ศูนย์แล้วไอ้ห้าที่เหลือข้างบนคืออะไรล่ะ ห้าที่เหลือข้างบนก็คือ เศษนะคะห้าที่เหลือข้างบนก็คือเศษห้านั่นเองนะคะ อ่า นะคะจะได้นะ เท่ากับ ห้าร้อย แล้วก็เศษ สอเอ สอเศษ เศษห้านะคะอย่าลืมถ้าเลขการหารถ้าเลขโจทย์การหารมีเศษเราต้องมีบรรทัดต่อไปเราจะตอบเลยไม่ได้เราต้องมีบรรทัดดังนั้นนะคะ ดังนั้น จะได้ เราเขียนตามโจทย์นะ จะได้ กระดาษในโจทย์เขาบอกยังไงเราก็เขียนตามนั้น ดังนั้นจะได้ กระดาษ ห้า ร้อย แผ่น จะได้กระดาษห่อละ ห้าร้อยแผ่น เหลือ เหลืออยู่กี่แผ่นคะ เหลือ ห้า แผ่น จบ อ่า ตอบ เขียนเสร็จแล้วก็ตออบอตอบนะคะ ใช้บรรทัดขีดเส้น การตอบก็คือเราเขียนบรรทัดดังนั้นยังไง เราก็เขียนบรรทัดตอบแบบเดียวกัน นะคะ ก็คือห่อหนึ่งเนี่ย ในห่อหนึ่งเนี่ย เขาจะได้กระดาษ ห้าร้อยแผ่น และก็เหลือ ห้าแผ่น จบข้อหนึ่งค่ะ ขีดเส้น เสร็จ มาดูข้อสองนะคะนักเรียน จัดขนม หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นใส่กล่อง เก้า กล่อง กล่องละเท่าเท่ากัน ต้องจัดขนมกล่องละกี่ชิ้น และเหลือขนมกี่ชิ้น สิ่งที่โจทย์ถามคือ ขนมเนี่ยกล่องละกี่ชิ้น แล้วก็จะเหลือขนมกี่ชิ้น นี่คือสิ่งที่เราต้องไปหาคำตอบ สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือจำนวนขนมทั้งหมดมีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นนะคะ แล้วเอามาแบ่งใส่กล่อง กล่องที่หนึ่งแบ่งไปเท่าๆกัน กล่องที่สองแบ่งไปเท่าๆกัน กล่องที่สามแบ่งไปเท่าๆกัน แบ่งไปเท่าๆกันจนครบเก้ากล่อง ถ้านักเรียนเจอคำว่าแบ่งออกมาทีละเท่าๆกัน ใส่กล่องเท่าๆกัน ใส่ห่อเท่าๆกัน ใส่ถุงเท่าๆกัน รู้ไว้เลยว่าทำได้วิธีเดียวคือวิธีการ หารนะคะอ่ะครูอธิบายไว้เท่านี้นะคะ เมื่อกี้ครูพาทำข้อหนึ่งไปแล้ว ตอนนี้นักเรียนฝึกคิดวิเคราะห์แล้วก็ทำข้อสองเองนะคะ แสดงวิธีทดมาด้วยนะคะ หารสั้นตามตัวอย่างที่ครูพาทำเลยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนถ่ายรูปส่งครูค่ะ นักเรียนสู้ๆนะคะ ตั้งใจทำลูก สัปดาห์หน้าเราจะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ